ทรแพบโอ้โหเพื่อนๆคันสุดท้ายนะครับอยู่พ่อบ้านพ่อบ้านหลบฝน <laughs> มาอะไรก็ได้ฮะ นะครับว่าจะไม่รีวิวแล้วนะแต่รถเพิ่งเข้าพอดีนะครับแต่ว่า เอฟ ซี เนี่ยกำลังบอกว่าหาออโต้ดีเซลเนี่ยนะครับให้เราหน่อยนะครับเพื่อนว่าวันนี้เพิ่งเข้ามาพอดีก็เลยเอามาฝากกันเลยตอนคืนเพื่อนๆนะอย่าโกรธกันนะอาจจะมองเห็นชัดบ้างไม่ชัดมากนะฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะรถบ้านฝากขายนะตลาดเลียบด่วนของเรานะครับตอนนี้เกือบเต็มแล้วนะครับมาจองล็อกกันได้นะครับโปรโมชั่นเนี่ยของแถมมากมายนะครับจอดที่นี่ปลอดภัยหายห่วงได้ราคาดีด้วยนะจ๊ะ วันนี้ครับผมเรามีเป็น Mitsubishi นะฮะปาเจโร่เพื่อนๆปีศูนย์เก้านะ นะครับ แต่ความพิเศษก็คือว่าเป็นออโต้แล้วก็เป็น โฟร์ wheel ไม่ว่าเป็นดีเซลด้วย สามจุดสอง เพื่อนๆ ท็อปสุดเลยนะครับเป็นปี สองพันเก้า นะล้อแม็กก็ยังสวยเลยนะครับยางยนต์ยังดีอยู่นะครับสีดำเนี่ยเงางามทั้งคันเลยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยครับ ถึงแม้กลางคืนก็จริงนะแต่ยังยังเห็นอยู่เลยนะฮะ นี่ครับปาเจโร่สปอร์ตนะครับไฟนี่ยังสวยอยู่นะครับ ไปเร็วๆนิดนึงนะเพื่อนๆนะคันนี้นะนี่ครับ สวยจริงๆนะครับ สีดำนะครับกลางคืนเนี่ยบางทีไฟมันอาจจะเป็นฝ้าไปหน่อยนะครับแต่กลางวันนี่คือบอกเลยว่าดำเงางามแน่นอนนะ ฝนก็ตกแล้วเพื่อนๆสักนิดนึงนะเอามาฝากกันตอนยามค่ำคืนนะครับ เอฟ ซี ภาคใต้เนี่ยนะครับก็แกบอกว่าทำให้พี่ดูหน่อยน้องพีคันที่แล้วสีน้ำเงินก็ไม่ทันไปคันหนึ่งแล้วนะครับคันนี้ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะก็เลยรีบลงให้แกดูก่อนแผงประตูสวยสะอาดนะครับเนี่ยฮะสวยๆเลยสวิตช์กระจกเรียบร้อยขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับพ่อบ้านครับ สตาร์ทติดชึ่งนะครับดูนี่ซะก่อนกระจกปรับข้างไฟฟ้านะฮะนี่ครับผมเวลาสตาร์ท on เนี่ยนะครับจะมาอยู่ที่ขับสองปกตินะครับและสักพักนึงไฟก็จะหายไปนะครับเรือไม้เท่าไหร่อ่ะ แบบแสนกว่าโลเท่านั้นเองนะครับไม่เยอะสวยๆ เอ บี เอส Airbag นะเพื่อนๆนะตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับนี่เลื่อนหน้าได้นะครับแล้วก็พนักพิงนะครับเบาะไฟฟ้าใช้งานได้เพื่อนๆออโต้โฟนะครับนี่สวยๆเลยเอาฝนตกซะแล้ว ไม่ทันจนได้พ่อบ้านเอ๋ย โอ้โห นะครับแผงประตูสวยสะอาดนะเอาคร่าวๆไปก่อน คร่าวๆไปก่อนนะ เอ บี เอส นะนี่ฮะหน้าจอลืมบอกไปแกเปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะครับ สามพัน กว่าบาทนะครับออโต้โฟร์วิวอ่ะฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับฝนตกแล้ว สักหน่อยไหมนี่ฮะ แผงประตูด้านหลังนะเบาะก็ยังสวยสะอาดอยู่ นะครับแล้วก็แถวที่สามนะครับ ยังสวยอยู่อ่ะสักนิดนึงดีกว่าโอ้โหตายแล้วฝนเทลงมาแล้วนะจ๊ะ ท้ายสวยสะอาดนี่ครับ นี่ สะอาดสะอ้านนะครับ เดิมสุดๆเลยสีดำรถเดิมสีเดิมเครื่องเดิมเล่มเดิมนะฮะตัวนี้สามารถพับได้นะครับพอมาพับดูสักนิดได้ไหม นะครับดึงด้านข้างใช่ไหมแล้วก็กดลง นี่ ครับแล้วก็ดึงด้านข้างแล้วก็กดลงนะครับ ครับ แล้วจริงๆอ่ะเรามีดึงเชือกให้ตัวด้านก้นเนี่ยยกขึ้นแล้วก็พับแนวราบไปเลยเอาว่าเราโชว์เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับนี่แผงข้างก็สวยสะอาด นะครับมีแอร์หลังด้วยนะครับนี่ สวยสะอาดเลยนะครับแล้วก็ผ้าหลังคาสวยไปห้องเครื่องสักนิดนึงอุ้ยดีนะเนี่ยเบาลงให้เฉยเลย มาห้องเครื่องซะหน่อยถึงละอองฝนมาแล้ว นะครับแม่แต่น้ำยาพีพีนี่เงาแวบจริงๆนะ นะครับแล้วก็ภาษีเนี่ยไม่ใช่หกแปดนะครับ หกเก้าเพื่อนๆสวยๆเลยนะครับคันหน้าเดิม ไปเร็วนิดนึงนะฮะฝนไล่แล้ว เอ บี เอส นะครับ นี่ครับผม สามจุดสอง ออโต้ดีเซล โฟร์ wheel drive นะฮะมีฟันไหมอยู่ตรงไหนขอดูสักนิดได้ไหม ปั๊มดีเซลนะก็ยังดูดีอยู่นะใช่ไหมตรงนี้ปะ นี่ครับ โอ้โห อ่ะเอาว่าเดิมแล้วกันนะครับฝากระโปรงเดิมอ่ะพ่อบ้าน สักนิดหนึ่งไหม อ่ะขับออกไปแล้วกันแล้วก็ขับวนเข้ามานะครับ ฝนตกก็ไม่ย่อท้อฮะพีพีขยันไปไหมครับเนี่ย เพื่อ เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี ภาคใต้นะ นะครับดูได้เลยนะครับสนใจก็ติดต่อพี่พีมานะครับ บอกเลยว่าขายออนไลน์ด้วยส่งฟรีทั่วไทยนะฮะ ออโต้โฟร์เลยเพื่อนๆ โอ้โห กับ Mitsu Pajero ปี สองพันเก้า ออโต้นะครับ โฟร์วิว สามจุดสอง นะครับเรื่องทะเบียนที่พี่พีจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นมือแรกหรือมือที่สองนี่แหละ จริงๆนะครับจำไม่ได้นะโอ้โหรถเยอะมากเลยตอนนี้นะฮะอีกสักครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆนะนี่ฮะรถบ้านฝากขาย นะครับ ล็อตหนึ่งเนี่ย สองพันห้าร้อย นะครับสามสิบวันนะฮะพี่พีก็มีรูปให้ยี่สิบเอ็ดรูปนะครับแล้วก็มีวิดีโอให้หนึ่งวิดีโอแล้วก็ลงขายในเว็บไซต์ชั้นนำให้นะครับแล้วก็ชงรถทำความสะอาดห้องเครื่องเคลือบน้ำยาเคลือบแว็กนะครับแล้วก็ดูแลให้ทุกอย่างนะครับอะไรที่มันไม่เรียบร้อยก็จะดูให้นี่มาแล้วฮะ สวยจริงๆนี่ขนาดอยู่นอกสตูนะนะครับอีกสักนิดนึงนะนะครับแล้วก็ล้างห้องเครื่องให้นะครับไฟหน้าหมองขัดไฟให้ด้วยนะครับเอาง่ายๆเพื่อนๆไป car care นี่นะฮะล้างทำความสะอาดรถเนี่ยก็มีหกร้อย แปดร้อยแล้วเครื่องไปหกร้อยก็เป็นพันสี่ล้างห้องเครื่องอีกพันหนึ่งนี่สองพันกว่าแล้วนะยังไม่ได้อะไรเลยนะครับจอดที่นี่บอกเลยว่าสวยใสสะอาดนะครับยิ่งกว่า car care อีกแล้วก็จอดขายให้ด้วยอีกแล้วก็ประกันราคาให้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับชื่อช่อง พี พี แล้วก็ดู Channel นะครับในช่อง YouTube เราเองครับผมแล้วก็อีกหนึ่งรายการของเราเฮ้ยรถสวยอ่ะนะครับ เอฟ ซี มีรถอยู่ที่บ้านนะครับเหงาๆก็เหมาะรายการเราพูดคุยเกี่ยวเรื่องรถยนต์ได้นะครับครับคุยกันสนุกสนานนะครับสบายๆเกี่ยวรถยนต์นะโอเคครับผมอ่ะ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับจะต่อ อี พี หน้านะครับฝากกดติดตามไว้มากๆนะเป็นกำลังใจพวกเราขอบคุณครับ